มหกรรม Dr.JiLL เปิดตัวพรีเซนเตอร์ใหม่ แอฟ นนกุล ควงคู่หวานมาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกัน เปิดบ้านอย่างยิ่งใหญ่พร้อมต้อนรับเหล่าพรีเซนเตอร์ชื่อดังที่มาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันภายใต้แบรนด์ Dr.JiLL สำหรับงานมหกรรม Dr.JiLL ที่จัดขึ้นณ Gayson Urban Resort ชั้น 19 Gayson Tower โดยมีดาราชื่อดังแอฟ ทักษอร นนกุล ชานนท์ ร่วมแชร์ประสบการณ์ความสวยความงาม มาร่วมการันตีถึงคุณภาพ ซึ่งได้ดีเจดาด้ารับหน้าที่พิธีกรตลอดทั้งงาน และปิดท้ายของงานในวันนี้กับการเปิดตัวพรีเซนเตอร์คู่รักระดับชาติอย่างแอฟ ทักษอรและนนกุล ชานนท์กับการมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของ Dr.JiLL กับ DrJiLLAdvancedCream ที่มาพร้อมงานแต่งโดยแอฟ ทักษอรที่ได้มาร่วมแชร์เคล็ดลับความสวยเป๊ะปัง พร้อมปัญหาผิวของผู้หญิงวัย 40 บวก ที่พบเจอบ่อยๆ คือเรื่องของริ้วรอย แต่พอได้รู้จัก DrJiLL Advanced Cream ทุกสิ่งทุกอย่างที่เจอก็ลดหายไปจนนนกุลถึงกับทักว่าหน้าสดของพี่แอฟสวยจริงๆ เพราะตนเองก็ได้ทดลองใช้ก่อนที่จะมารับหน้าที่เป็นพรีเซนเตอร์ และยังใช้อย่างต่อเนื่อง จนปัญหาใบหน้าที่หมองคล้ำ มีรอยสิวได้จางหายไป
เปิดตัวผลิตภัณฑ์
เปิดตัว
ค่ะ
พรีเซนเตอร์
ค่
บรรยากาศเป็
คู่ค่ะ
ะ
นยังไงบ้าง
จริงๆก็เปิดตัวมานานแล้วนะคะ
อ่า เล่นเองเลยแม่แอฟ
แม่เนี่ยแม่ก็เล่นเองด้วยไง
เอาละ เอาละ
ก็หมายถึงเปิดตัวผลิตภัณฑ์ไง
แม่เปิดมาแรงละ
ก็หมายถึงเปิดตัว Dr.JiLL Advanced Cream แล้วเปิดตัวมาปีนึงแล้ว
เออ
ครับ
เออ
เมื่อกี้มีคุกเข่าด้วยในห้องอะมีคุกเข่าด้วยอะนอน
ครับ
เออขอใช้อินเสิร์ต
ควานหาของอยู่ครับไม่เจอก็เลยต้องควัก Dr.JiLL ให้แทนครับ
หาอะไรหาแหวนปะหาแหวน
เอา
อะไรก็ได้เอาเลยพี่
ทำไมต้องมอบ Dr.JiLL ให้แม่แอฟคะ
อ๋อไม่เหมือน
เพราะอะไร
พี่เขารู้สึกว่าอยากชุ่มชื้นมากขึ้นก็เลย
เออ
ทาให้อีกรอบหนึ่งครับผมใช่
อ๋อชุ่มชื้นใจแล้วมันต้องชุ่มชื้นผิวด้วย
ใช่
นี่
เป็นยังไงคะ
ไง
ผลิตภัณฑ์นี้
พูดถึงผลิตภัณฑ์นี้หน่อยค่ะในฐานะเป็นพรีเซนเตอร์มาก่อนหน้านี้แล้ว
หน่อยหนึ่ง
เอออบไว้ค่ะนนท์
อุ๊ย อาย หัวเราะแต่ละคน ค่ะ ก็คือหลังจากที่แอฟได้เป็นพรีเซนเตอร์ Dr.JiLL Advanced Cream มา 1 ปีแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ได้มาป้ายยาให้นนท์ใช้ด้วยค่ะ ก็คือ เราใช้อะไรแล้วเราใช้ได้ดี คือใช้จริงเห็นผลจริง แล้ว happy กับผลลัพธ์ที่ได้กับผิวเรามากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความชุ่มชื้น แล้วก็เรื่องริ้วรอยต่างๆ แอฟใช้และแอฟ happy แอฟก็เลย บอกต่อค่ะ
ให้คนที่เราใช้ด้วย
บอกต่อกับคนรอบๆตัวเลยค่ะ แล้วก็โดยเฉพาะคนนี้เป็นคนที่ใกล้ชิด
อ่า
ที่สุด
อ้าว
<laughs> ค่ะ
เอา <laughs> ใกล้ชิดจริงหรือเปล่า
ใกล้ชิดค่ะ
เออ
เออ
ที่สุดแล้วตอนนี้ก็เลยเราก็เลยแชร์เคล็ดลับดีๆให้กับนนท์ค่ะก็เลยตอนนี้ก็เลยได้มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับครอบครัว
เอ้ย
Dr.JiLL
วิครอบครัวเดียวกัน
อืม
ดรจิว
แล้วก็จิว แล้วก็จิวนนท์
ครอบครัวเดียวกันโดยมีคุณซี Dr.JiLL เป็นหัวหน้าครอบครัวค่ะ
จริงๆเบื้องหลังการถ่ายทำเป็นยังไงบ้างดู
ค่ะ
VTR เมื่อกี้ที่ดู
ค่ะ
ดูยังไงดูธรรมชาติเลย
มันดูหวานไหมคะ
ก็ต้อง
ก็ปกติเนาะก็ธรรมช
ครับ
ปก
า
ใช่
ติก็หวานอย่างนั้นอยู่แล้วแหละเนาะ
ติ
ก็ต้องยกเครดิตให้ทีมชงด้วยครับหลังกล้องครับผม
อ๋อ
ใช่
ค่ะเพราะว่า
ระดับนี้ต้องชงกันด้วยเหรอคะ
อะไรนะครับ
ระดับนี้ความหวานต้องชงด้วยเหรอคะ
ไม่ค่อยถนัดหน้ากล้องเท่าไหร่ครับ
โอ
เอ้ย
้
อ้าวไปพูดเปิดไม่ถนัดหน้ากล้องเดี๋ยวเขาก็ขอหลังกล้อง
หลังกล้อง
มีมะมี insert มะ
มีไหมคะ
อะไรนะฮะ
มีไหมคะหลังกล้อง
มีหลังกล้องอ๋อมี
โอ
ครับ
แสด้งว่ามันมากกว่านี้
มีครับมีแต่ว่านั่นแหละ
เขาเป็นคนแบบขี้เขิน
ครับ
จริงๆเมื่อกี้บอกว่ามันต้องมีประโยคที่พูดกันแต่คนเต็มเลยมันเขินมาหรือว่ายังไง
เอาจริงๆแอมไม่ค่อยเขินแต่คนนี้เขิน
คนเกิดคือนนท์
ค่ะ
ใช่ก็ผมจะรู้สึกประหม่าเวลาแบบ ทำอะไรสวีทสวีทหน้าคนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมจะ comfort มากกว่าให้อยู่กันสองคนครับผม
เอา
พี่แอมเวลาพี่แอฟเขาเวลาเขาเขินเรามียังไงให้รู้สึกเป็น comfort zone อยู่กับเราต้อง
เป็น
คนถามเองก็เขินเอง
comfort zone ยังไงบ้างให้กับนนท์เวลา
ถ้ารู้ว่าเขาเขินอ่ะเราต้องมีวิธีช่วยเขายังไง
เจอ
ก็ ไม่มีอะไรพิเศษเนาะ <laughs> ก็ไม่มีอะไรหรอกค่ะก็ชวนเขาเล่นๆไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้รู้สึกว่ามันรีแลกซ์ค่ะไม่มีอะไร
อันนี้ก็คนไม่เยอะเท่าไหร่สามารถพูดประโยคในโฆษณาได้ไหมคะ
ผมพูดอะไรไปนะ
พูดอะไรนะ
พูดอะไรนะครับพูดอะไรนะ
เอาเขาบีบเบื้องหลังเขาบีบให้ทำยังไงรักหวานๆรักโรแมนติก ตอนที่เขาบีบทำ VTR
จำไม่ได้แล้วครับพี่
<laughs> คือจริงๆเท่าที่จำได้นะคะมันก็คงเป็นเรื่องของความแบบความรักความใส่ใจกันโดยปกติอะค่ะเรื่องของการดูแลกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
อย่างวันนี้มาเป็นพี่แอฟปีที่สองป่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างกับการร่วมงานปีที่สองแล้วครับพี่แอฟ
happy มากค่ะแล้วก็รู้สึกสบายใจทุกๆครั้งเลยที่ได้มาบอกต่อสิ่งดีๆค่ะเพราะว่าอย่างที่แอฟบอกมาตลอดคือเราใช้จริงเห็นผลจริงก็อยากให้คนได้ลอง DrJiLL Advanced Cream แล้วก็จะได้ happy กับผลลัพธ์เหมือนที่แอฟได้ค่ะในทุกๆเรื่องคือบอกได้เลยว่าตอนนี้ถ้าใครกังวลเรื่องของปัญหาผิวเรื่องอะไรไม่ว่าจะเรื่องของความชุ่มชื้นหรือจุดด่างดำหรือริ้วรอยต่างๆครบจบทุกปัญหาได้ด้วย DrJiLL Advanced Cream ค่ะ
ให้นนท์ฝากมาเป็นครอบครัวเดียวกับ Dr.JiLL พอพี่แอฟ
ครับก็อยากจะ คืออยากจะบอกว่าผมก็สบายใจเหมือนกันครับที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของ Dr.JiLL เนาะเพราะว่าอย่างที่ทุกคนเห็นเลยว่า Dr.JiLL เนี่ยเขาก็มีมาเป็น10 10 10 ปีแล้วเนาะแล้วก็ คือถ้าไม่ได้เจ๋งจริงไม่มีผลลัพธ์จริงเนี่ยอยู่มาไม่ได้นานขนาดนี้หรอกนะครับแล้วก็
ไม่ได้รับการตอบรับอย่างดี
ใช่แล้วเหมือนกับตัวผมเองก็ลองใช้ตามพี่เขารู้สึกว่ามันก็ของเขาดีจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผิวชุ่มชื้นหรือว่าผิวกระจ่างใสหรือแม้แต่ริ้วรอยเล็กๆบนหน้าที่บางทีผมตอนนี้ก็เริ่มมีเล็กๆน้อยๆแล้วมันก็ตอบโจทย์จริงๆที่สำคัญสำหรับผมที่สุดคือใช้ง่ายแล้วก็ไม่หลายขั้นตอน
อืม